มาอยู่กันต่อคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาครับผมแน่นอนนะฮะพบกับผมแบบนี้ได้นะครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์2วันนะฮะกับผมเจษฎามณีรัตน์ครับผมและแน่นอนนะฮะรายการของเราเห็นแบบนี้ปั๊บเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปต่างๆครับที่มันเป็นเรื่องของการพูดคุยอยู่ตรงนี้จับประเด็นนู้นมาถกประเด็นนี้จับประเด็นนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะมีทุกแนวแน่นอนครับและแน่นอนนะฮะมาถึงเบรกนี้เนี่ยนะฮะผมบอกไปแล้วครับว่าคลิปต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนครับคลิปนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นที่รัฐโอไฮโอนั่นเองคุณผู้ชมฮะรัฐนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะฝรั่งจะอยู่เยอะครับเพราะว่าเป็นเมืองของฝรั่ง <laughs> จะรู้ไปทำเผือกอะไรเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมผมจะบอกแบบนี้ครับว่ามันมีเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้นที่ห้องคลอดนะครับหลังจากที่คุณแม่ท่านนี้ตั้งท้องมานานถึง9เดือนด้วยกันครับแล้วก็มีการคลอดนะฮะเป็นคู่แฝดผู้หญิงออกมาแต่ว่าพูดถึงมาเป็นแฝดแบบนี้แล้วหลายๆคนบอกว่าหุยโชคดีมากเลยอะโชคดีมากกว่านั้นแล้วก็มีเรื่องที่น่าประทับใจมากกว่านั้นเพราะอะไรล่ะฮะเพราะว่าระหว่างที่คลอดนี่คุณผู้ชมฮะเผอิญครับเขาใช้อาการผ่าออกมาเสร็จปั๊บเด็กคู่แฝดคู่นี้จับมือกันเกิดขึ้นมามันเป็นภาพที่ประทับใจทั้งคุณแม่และก็คุณหมออย่างมากครับผมก็เลยอยากจะนำภาพประทับใจเหล่านั้นมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันลองไปชมความน่าประทับใจนะฮะที่เกิดขึ้นกับคู่แฝดคู่นี้กันดูครับ
It is a moment an Ohio mother will never forget. Her identical twin girls born holding hands.
It was just so awesome, and they were both holding hands, and it was so great to hear them both cry.
Sarah and Bill Thistlewhistle's daughters, Jenna and Jillian, were already a triumph. A rare set of monoamniotic identical twins, or mono-mono twins, which means during pregnancy they shared the amniotic sac and were in constant contact in the womb. The mother on bed rest for weeks at Akron General Medical Center in Ohio, the twins constantly monitored. Doctors know that mono-mono twins can easily become entangled in each other's umbilical cords. Tonight, Mom and Dad celebrating their daughters born healthy at 33 weeks.
What was going through my mind? I don't know. I couldn't think. I started tearing up immediately. It was beautiful.
And as those two newborns held hands, Mom told us there wasn't a dry eye in the whole OR. And on this Mother's Day Sunday, they're also celebrating something else, introducing their new twin daughters to their older brother, 15-month-old Jackson, telling us it's the first time they'll all be together in one room.
Best Mother's Day present ever. <laughs> And Mother's Day is definitely going to be different. It's definitely truly a miracle.
โอ้โหคุณผู้ชมฮะน่ารักมากครับ ถือว่าเป็นคู่แฝดหญิงเนี่ยนะฮะที่เขารักกันมากฮะถ้าเป็นคนไทยเราก็บอกว่าโอ้โหรักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วก็จับมือกันมาเกิดแบบนี้เนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วนะฮะเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะก็หาชมได้ยากทีเดียวนะครับผมที่เราจะเห็นคู่ทารกที่เป็นแฝดจับมือกันแบบนี้แล้วก็คลอดกันออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงว่าใครเนี่ยคือพี่คือน้องกันแน่แต่สุดท้ายครับทารกทั้งสองคนนั้นก็ปลอดภัยหายห่วงสุขภาพร่างกายแข็งแรงน้ำหนักปกติครับผมแต่เขาบอกว่ายังคงต้องอยู่ในตู้อบก่อนเพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจที่ผิดปกติเล็กน้อยคุณผู้ชมเอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์นะครับที่เกิดขึ้นนะฮะในคลิปนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ฮะเป็นเด็กทารกแฝดคู่ที่จับมือกันเกิดขึ้นมาคำว่าทารกเนี่ยนะฮะภาษาจีนเรียกว่ายิงเอ๋อ ยิงเอ๋อนั่นเองครับเขียนแบบนี้ครับผม Y I N G ยิงเสียงหนึ่ง E R R ยิงเอ๋อเสียงสองนะฮะอันนี้ตรงตัว E นะฮะป้าลากยาวๆยิงเอ๋อครับผมจะแปลว่าทารกครับทารกลอกอไก่ และอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปครับว่าได้สร้างความประทับใจนอกจากตัวคุณแม่คุณพ่อแล้วเนี่ยนะฮะคนที่ทำคลอดคุณหมอนี่นะบอกว่าประทับใจมากครับคำว่าประทับใจภาษาจีนเรียกว่ายินเสี่ยง ยินเสี่ยง เสี่ยง ยินเสี่ยงนะฮะที่บอกว่าประทับใจมาก ประทับใจ นานๆพวกนานๆมันหาดูได้ยากมากคุณผู้ชมฮะกับการเกิดมาแล้วก็มีการจับกันแบบนี้นะฮะและเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนั่นเองครับก็สร้างความประทับใจทั้งคุณแม่แล้วก็ทางด้านของพยาบาลแล้วก็คุณหมอนั่นเองครับคำว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะภาษาจีนเรียกว่าอีเย่นั่นเองครับ Y E Y U A N เย่อีเย่โรงพยาบาลโรงพยาบาล คุณผู้ชมฮะและนี่แหละครับคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่แสนอันประทับใจครับและที่สำคัญเมืองไทยของเราถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหนีไม่พ้นหวยแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับมาถึงคลิปนี้กันบ้างนะฮะคลิปนี้ผมบอกได้คำเดียวครับว่าแอบดูและแอบอมยิ้มน่ารักมากครับคุณผู้ชมเคยเห็นไก่ไหมฮะไก่ตัวเป็นๆนี่แหละครับเวลาไก่เดินนี่นะฮะมันก็มีสองขาดีๆใช่ไหมครับแต่ว่าเวลามันเดินหน้ามันจะพงกพงกแบบนี้ไปด้วยนะฮะแต่มันมีเจ้าไก่ตัวหนึ่งครับที่มณฑลฝูเจี้ยนนี่นะฮะมันไม่ได้เดินแบบนี้ครับลักษณะการเดินมันเรียกว่าเหมือนเพนกวินมากเลยคุณผู้ชมฮะอยากจะไปดูความน่ารักของเจ้าไก่ตัวนี้ที่มันเดินคล้ายกับเพนกวินไม่รู้ว่าใครฝึกมันมาหรือว่ามันเป็นโรคอะไรกันแน่ลองชมดูครับ
This little guy has proved a hit in Yinhua, China this week.
Yep, as you can see, he's one special rooster who can walk upright like a penguin. The owner of the chicken said he found him whilst on a business trip in eastern China. He bought the 3-year-old from a local farmer, but has now decided to donate it to a local zoo. He said he wanted to donate it to the zoo so that more people can have a look at the strange chicken. Since being brought back with his owner, the little thing has built himself quite a fan base, strolling around the streets entertaining many onlookers. The rooster is said to have contracted a cartilage disease when it was small, which caused its body to become malformed. After completing its quarantine, the rooster will be ready to meet visitors at the zoo.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีคนเนี่ยนะฮะไปพบเจอนั่นนะฮะก็ทำให้หลายคนนั้นต้องบอกโอ้ยมันน่ารักมากครับและที่สำคัญนะฮะเจ้าของของไก่ตัวนี้แหละครับเขาจะเอาไปไว้ที่สวนสัตว์เนี่ยนะเพื่อให้หลายๆคนนั้นชมกันเนี่ยนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับทางด้านของสัตวแพทย์นะฮะออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าไก่ตัวนี้นะฮะไม่ได้รับการฝึกมาแต่ไหนแต่ไรครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะฮะไก่ตัวนี้เขาเป็นโรคติดเชื้อในกระดูกอ่อนตั้งแต่ตอนเด็กๆครับเลยทำให้เดินเหมือนเพนกวินแบบนี้นั่นเองและคำศัพท์ของเรานะครับที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะฮะ ต้องบอกว่าสั้นทุกคำครับคำแรกครับเหตุการณ์นี้เกิดกับไก่ใช่ไหมฮะไก่นี่นะภาษาจีนเรียกว่าจีครับจีที่แปลว่าไก่ จีแปลว่าไก่ และแน่นอนครับไก่ตัวนี้มันก็ไปเดินเหมือนกับเจ้าเพนกวินครับคำว่าเพนกวินภาษาจีนเขาเรียกว่าฉีเอ๋อเองครับผม ฉีเอ๋อนะฮะก็แปลว่าเพนกวิน กวิน และอย่างที่หมอเขาออกมาบอกนะครับว่าเจ้าไก่ตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้รับการฝึกมาแต่อย่างใดครับแต่ว่ามันเป็นโรคเชื้อตัวหนึ่งนี่นะฮะไปเกิดขึ้นที่กระดูกอ่อนของมันแล้วก็มีการผิดปกติในการเดินครับหลังจากนั้นฮะมันก็เลยเดินแบบเพนกวินแบบนี้มาตลอดครับคำว่ากระดูกนี่นะเขาเรียกว่ากูนั่นเองครับกู กระดูกครับ นี่แหละคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะไปดูความน่ารักนะฮะก็แอบไปดูได้ที่สวนสัตว์นะครับแถวฝูเจี้ยนเนี่ยนะฮะเพราะว่าล่าสุดเจ้าของของเขาเนี่ยนะฮะก็ได้มีการย้ายมันไปไว้ในกรงย้ายมันไปไว้ที่สวนสัตว์แล้วแหละครับผมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่เดียวครับมาถึงเบรกสุดท้ายของเราเบรกหน้ากับรายการไอ้หยาหน้าเมารับประกันเป่าเจิ้งหีสี่ควาน